สวัสดีครับ ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้มานำเสนอเป็นตัว Honda Civic ตาโต นะครับ อันนี้ใส่เป็นล้อลายเมกาห้า ห้าก้านลายดาวนะครับ เป็นล้องานทัดดาว รัดด้วยยางไทย Goodride หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า เดี๋ยวผมพาดูทรงรอบคันก่อนนะครับ คันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับ ล้อไม่ล้นนะครับ สเปคก็ดีซุ้มเลย ผมผมว่าล้อตัวนี้สวยมากนะ เดี๋ยวผมพาไปดูล้ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูทรงก่อน ผมการันตีว่าล้อตัวนี้ใส่ไปเนี่ยสิบคันใน Honda Civic ตัวนี้ ไม่มีใครเหมือนแน่นอน สวยมาก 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 เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวรถต่อเนาะ ตัวล้อต่อแล้วกันเนาะ เรามาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้องานทัชดาวนะ เอ่อ โลโก้ของมันเป็น พี จี ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็เป็นขอบเงา ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนล้อชาวบ้านเขาเท่าไหร่ เดี๋ยวสังเกตดูนะ ตรงนี้เป็นขอบ เอ่อ เป็นสีดำด้าน แล้วตรงนี้เป็นขอบเงาออกมานิดๆนะครับ มันจะมีมิติแบบ เป็นชั้นหนึ่งสเต็ปหนึ่งออกมา แล้วก็ที่สำคัญคือตรงเนี้ย เป็นสีด้านนะ เป็นสีเงินด้านนะ ปัดเงาด้านมานะ สวยมากเลยนะ นี่รับเป็นยางไทย Goodride นะครับ สเปคหนึ่งเก้าห้าห้าสิบ สวยมากนะครับ สวยมากๆ ไปต่อที่ตัวรถเนาะ โอเคนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อใครสนใจแนวนี้สอบถามได้นะครับ ล้อชุดนี้ยังมีเหลืออยู่นะครับ นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ Perfect.